นั่งเลย เขาแอบชอบมึงตั้งแต่มึงยังไม่กลับมาแล้วเหรอ แสดงว่าที่เขาเล่นเซนเดย่าก็เพราะมึงอะดิ
เปล่าเขาเล่นของเขาเองแล้วค่อยมารู้จักกูทีหลัง
อื มโรแมนติกอ่ะ เออ แล้ว กินกันยัง
เห็นปะมึง แค่เขาอยากรู้กันทั้งนั้นน่ะว่าพี่เฟื่อง กินอร่อยแค่ไหน
พวกมึงนี่นะ
ว่าไง กินยัง
ยัง
โอ๊ย รออะไรวะ
ก็รอให้เขาเริ่มไงพอใจยัง
เออ
แล้วที่เขาบอกว่าเขาจะเดินมาจูบมึงในคลิปอะ ได้จูบปะ
ไม่
ไม่จูบ
ไม่เหลือ
ก็กูอยากสิงมึงอ่ะ
กรม กรมครับ
ใครอะเสียงเหมือนพี่เฟื่องเลย
ก็พี่เฟื่องดิมึงเขาอยู่ข้างบ้านกู
อยู่ข้างบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นานแล้ว
โอ๊ยไอ้เพื่อนเลว ทำไมไม่บอกกูวะเนี่ย
กรมกรมอยู่ไหนครับ
ไอ้ไอ้ทูไปหาที่หลบเร็วกลมมึงทำตัวปกตินะอย่าบอกพี่เขาว่าพวกกูสองคนอยู่ กูอยากเห็นพี่เฟื่องอยู่ในหมวดข้างรักให้เป็นบุญตาหน่อยวะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมึงแอบถ่ายคลิป
เออกูไม่ให้หรอกนะ
ไปไหนอะ
มึงหลังนู้นหลังนู้น หลังนู้น
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เอาเอา โอ๊ยเร็วๆไอ้ทู
อ้าวพี่เฟื่อง
คิดถึงแฟนจัง
ไอ้กบบอกห้ามทาย
ก็น่ารักอ่ะอืม
ขอจุ๊บแฟนชาร์จพลังหน่อยสิครับ
อย่าเลิกกับเพื่อนหนูนะคะ
สัญญาครับ
เป็นอะไรเนี่ย
ก็น่ารักไง